ความรู้ใหม่เหมือนกันนะอันนี้
พร้อมกันนี่ไม่น่าจะไม่ได้นะ
เออ
<laughs> ยังคงต้องเฝ้าติดตามสำหรับการติดเชื้อ COVID-19 นะครับของนักร้องหนุ่มแมทธิวดีนและลิเดีย ศรัณย์รัชต์ครับล่าสุดทั้งคู่ได้ออกมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตอบคำถามว่าที่ผลเลือดยังเป็นบวกเพราะว่าอยู่ด้วยกันอยู่ห้องเดียวกันหรือเปล่านะครับคุณหมอก็ยืนยันบอกว่าการติดเชื้อครั้งนี้ติดจากแมทธิวไปสู่ลิเดียนะฮะแต่ว่าก็แน่นอนว่าเป็นเชื้อตัวเดียวกันมีต้นตอมาจากที่ที่เดียวกันเพราะฉะนั้นจะเป็นแล้วเป็นเลยจะไม่มีการส่งกลับไปกลับมาครับสำหรับขั้นตอนการรักษานะครับทั้งคู่ก็รักษามานานแล้วอาการก็พ้นจุดขีดอันตรายไปแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงที่ร่างกายกำลังฟื้นฟูแล้วก็ผลิตภูมิคุ้มกันที่จะขจัดตัวไวรัสออกจากร่างกาย
<laughs> ครับ
ส่วนเรื่องนี้ได้บอกกันไปนะฮะบอกว่าเป็นความรู้ใหม่คือคุณหมอเนี่ยเตือนมาคือเรื่องของการอุจจาระซึ่งจะมีเชื้อเนี่ยอยู่ในนั้นเยอะเหมือนกันถ้าเข้าห้องน้ำไปอุจจาระแล้วกดชักโครกเชื้อเนี่ยก็จะฟุ้งขึ้นมาได้
แล้วอย่างนี้ห้องน้ำสาธารณะทำไงอ่ะ
นึกออกไหม ก็มีโอกาสไงเขามีวิธีการแก้ไขนะครับบอกแบบนี้บอกว่าคุณหมอแนะนำให้ปิดฝาชักโครกแล้วค่อยกดน้ำลงไปไม่เช่นนั้นเชื้อก็จะฟุ้งขึ้นมานะครับโดยคุณหมอเนี่ยก็อธิบายว่าในส่วนของการตรวจในลำคอในจมูกอาจจะไม่เจอเชื้อแต่ถ้าตรวจในอุจจาระก็จะเจอเชื้ออีกระยะหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นให้ระวังตรงนี้ด้วยถ้าเกิดกำลังกักตัวอยู่หรือว่ามีคนที่ติดเชื้ออยู่ก็ให้ระวังการใช้ห้องน้ำร่วมกันถ้าเกิดมีคนที่เป็นหรือว่าเพิ่งจะหายก็ต้องไปกักตัวอยู่ในบ้านและใช้ห้องน้ำร่วมกันเป็นสิ่งที่อันตรายมาก
ครับ
ควรแยกห้องน้ำรวมถึงการแปรงฟันและสั่งน้ำมูกนะครับตรงอ่างล้างหน้าก็ต้องระวังเป็นพิเศษด้วย
แล้วคุณหมออาจารย์ที่โรงพยาบาลก็ยืนยันว่า การที่เราติดเชื้อในครั้งนี้มันคือติดจากคนนี้ไปสู่คนนี้ก็แน่นอนนะเป็นเชื้อตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
มีต้นตอเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นนะการที่จะเป็นก็คือเป็นแล้วเป็นเลย มันจะไม่มีการส่งกันไปส่งกันมากลับกันไปกลับกันมาคือตอนนี้มันคือเป็นแล้วแหละตอนแรกคือเป็นแล้วอีกเรื่องที่อยากจะพูดถึงคือการกักตัว 14 วันหรือว่าอะไรมากกว่านั้นของแต่ละคนที่อยู่ในบ้านซึ่งถ้าเกิดบางคนอาจจะมีเชื้ออยู่นะฮะแน่นอนฮะเรารู้อยู่แล้วว่ามันสามารถที่จะส่งต่อแล้วก็เสี่ยงกับน้ำลายหรือว่าน้ำมูกหรือว่าอะไรต่างๆอีกอย่างที่เราได้คุยกับคุณหมอคุณหมอก็เตือนมานะครับก็คือเรื่องของอุจจาระซึ่งจะมีเชื้ออยู่ในนั้นอย่างแน่นอน
เยอะ
เยอะด้วยซึ่งสามารถ ส่งกันต่อทางนี้ด้วยอย่างเช่นเข้าห้องน้ำใครไปอึในห้องน้ำแล้ว กดชักโครกปั๊บมันก็จะมี
เชื้อจะฟุ้งขึ้นมา
เชื้อที่มัน พุ่งขึ้นมาได้
ก็ คือที่คุณหมอแนะนำก็คือว่า ควรจะปิดฝาชักโครกนะคะ
ปิดฝา
แล้วก็ค่อยกดน้ำลงไป เพราะไม่งั้นเนี่ยเชื้อมันจะฟุ้งแล้วก็กระจายออกมา แล้วก็คุณหมอก็อธิบายว่าในส่วนของการตรวจในลำคอในจมูกอะไรเงี้ย
ใช่
อาจจะไม่เจอเชื้อ แต่ถ้าตรวจในอุจจาระเราเนี่ย จะเจอเชื้อได้อีกเป็นระยะหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยถ้าสมมุติว่า
อืมใช่ อ่า
กำลังกักตัวอยู่หรือว่ามีคนที่ติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องระวังในส่วนของการใช้ห้องน้ำร่วมกันด้วยค่ะ
ใช่ใช่
ส่วนในวันที่ 13 เมษายนนี้ครับทั้งคู่ก็มีนัดตรวจอีกครั้งนะครับส่วนผลเลือดจะเป็นบวกหรือว่าลบต้องมาลุ้นกันนะครับแล้วก็ต้องลุ้นว่าจะสามารถกลับบ้านได้หรือยังครับ